เบิ่งเด้ออีพ่ออีแม่ สิงโตกำลังสิไปเข้าค่าย ไปเข้าค่าย อยู่ ป.5 แล้ว เข้าค่าย 3 มื้อ 2 คืน สวัสดีครับ สิงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สิงโต
ครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่
หนูกำลังเก็บของ จะต้องพับ Roller ค่ะ มันจะได้มี mehr Platz มันจะมีที่เยอะกว่า
Okay. Dann mach ich das unten rein.
เนี่ย เดี๋ยวแม่ทำให้ดู Alles gut มานี่แม่ เก็บของแล้วไปเข้าค่ายแล้ว สิงโตใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว สิงโตเก็บของ Diesmal bin ich สิงโตจอยเก็บเองใช่ไหมคะ สิงโตเช็คของเอง ต้องใส่อีหยังแน่ อันนี้คุณครูมี list มาให้ว่าใส่อีหยังแน่ อีหยังแน่ สิงโตก็เช็คเอง สิงโตเช็คของเองเลยใช่ไหมคะ หาเอง เช็คเองทุกอย่าง แล้วมันก็มาตรวจให้อีกทีนึง ว้า จอยใหญ่มากๆ แล้วเนาะ จอยโตแล้วอะ ว้า เก่งค่ะลูก Supi. จะได้มีที่หลายๆ หมดลงไว้ เก่งมากๆ ว้า ตื่นเต้นไหมครับลูก ครั้งที่แล้วจอย letztes Mal จอยไป Schullandheim เนาะ อันนั้นจอยยังไม่ได้เก็บของเองทั้งหมดใช่ไหมคะ อันนี้จอยทำเองทุกอย่างทุกอย่างเลยเนาะ Supi ลูก อันนั้นชุดนอนใช่ไหมคะ โอเค นี้ชุดธรรมดาค่ะ เอาหน้าลงครับ พับ umdrehen จอยพับ umdrehen ค่ะลูก เพราะว่าจอยจะได้เห็นได้เสื้อเป็นสีอะไร เสื้อเป็นลายอะไรได้ ลายการ์ตูนอะไรเหรอ
Okay. Ah, da.
โอเค Umdrehen, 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 umdrehen ค่ะลูก ไม่ใช่ค่ะ ต้องเอาลายลง in the Boden. Andersrum ค่ะ Andersrum. Ja, เพราะว่าเพื่อเราจะได้รู้ว่าเสื้อเป็นลายอะไรไงคะ Ja.
Das bringt doch aber gar nichts.
นะ เวลาเราเลือกจะได้รู้ อ๋อ เสื้อตัวนี้ลายอันแบบนี้ จะเห็นลายเขา
Du willst angeben, ne? Du willst angeben, guck mal.
นี่ จอยทำได้ แม่ก็มาสอนจอยอย่างนี้เหรอ จอยทำได้ลูก นะ จะได้เลือกได้ เอ๊ะ เสื้อเป็นสีอะไร ลายอะไร ได้เห็นลายอะ เก็บของไปเข้าค่าย ไปวันพุธแล้วก็กลับมาวันศุกร์
Sonst noch etwas?
เออ
Ein Bett.
ผ้าพันคอ ผ้าพันคอจอยใส่ไปใช่ไหมคะ ผ้าพันคอจอยเอาไปไว้ใน
Das da?
Schal.
Ja.
เอาใส่ไปเลย จอยจะใส่พรุ่งนี้ หรือว่าจอยเอาไว้ใน Rucksack หรือว่าจอยจะไว้ใน Koffer?
หนู
ไว้กับหนูใช่ไหมงั้นก็เอาไว้ใน Rucksack ได้ มัดกับ Rucksack โอเค งั้นจอยเอาผ้าปูที่นอน อันนี้ของพวกแปรงสีฟันกางเกงในอเดส
Wo soll hin?
ในนั้นค่ะเดี๋ยวแม่ทำให้